อย่างที่เมย์บอกว่าอย่ารีบมีเซ็กเร็วไปเจอกันในเดทแรกก่อนอย่าเพิ่งไปมีเซ็กรอไปก่อนรอสัก2 เดือน3 เดือนก่อน ไม่ใช่ว่าให้คุณรักนวลสงวนตัวไม่ใช่ว่า คุณเก็บซิงไว้ชิงโชคนะคะบางคนก็ไม่ได้ซิงหรอกแต่ความลึกลับมันมีราคาของมัน ความลึกลับมันมีราคาของมันฟังนะนี่คือความจริง แต่ถ้าคุณทำตัวเปิดเผยคุณจะไร้ราคา อ่ะยกตัวอย่าง เหมือนสินค้า luxury สินค้าที่มันแพงๆอ่ะโอ้โหมันลึกลับเนาะ กว่าที่เราจะได้สิ่งนั้นมาเราต้องทำยังไงเราต้องไปจองก่อนนะเว้ยไม่ใช่มีเงินทุกคนมีเงินแล้วจะซื้อได้นะสินค้าแพงๆอ่ะสินค้า luxury brand อ่ะนาฬิกาโรเล็กหรือว่า กระเป๋า Hermes แม่งต้องไปจองลงชื่อก่อนนะหรือ Hermes คุณจะไปเข้าช็อปเขาแล้วซื้อตัวท็อปที่สุดไม่ได้นะคุณต้องซื้อจานก่อนคุณต้องซื้อไต่ระดับจาน ซื้อที่รองจานซื้อ โบ ซื้อกระเป๋าอันเล็กๆค่อยๆไต่ระดับมาเพื่อคุณจะได้ซื้อตัวท็อป คุณต้องลงทุนกับการซื้อเล็กๆน้อยๆก่อนนะเว้ยเขาไม่ให้คุณมาซื้อเลยนะมีเงินคุณก็ทำไม่ได้นะแบรนด์คุณต้อง luxury แบบนี้ ไม่ใช่แบบโอ้โหมาถึงคนเข้ามาในร้านซื้อเลยค่ะ มีเงินซื้อได้เลยค่ะหรือบางคน เข้ามาในร้าน ไม่ต้องเสียเงินเลยก็ได้ซ้ำคุณไม่ให้ฟรีเลยอะชิมฟรีค่ะเดี๋ยวไปชิมที่บ้านต่อเลยค่ะบางคนเป็นแบบนี้ ก็ไม่แปลกใจที่ผู้ชายจะไม่ได้หลงใหลอะไรคุณไม่แปลกใจที่ผู้ชายจะไม่ได้เป็นทาสรักอะไรคุณคุณเป็นแบรนด์ luxury หรือว่าคุณเป็นแบรนด์ สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปกะปิน้ำปลาวางแบรนด์คุณให้ดีๆคุณเป็นประเภทกะปิน้ำปลาที่มัน 10-20 บาทก็พอประทังชีวิตหรอหรือว่าคุณเป็นแบรนด์ luxury ที่เขาจะต้องลงทุนลงชื่อรอเป็น10 เดือนเป็น1 ปีเพื่อรอ ที่จะได้เจอคุณเพื่อรอที่จะได้รู้จักคุณเพื่อรอที่จะได้ เปิดแพ็กเกจของคุณ